ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด1-1นะซึ่ง ความแปลกก็คือผมจะออกแค่ตัดเลือด6เล่มนะครับถ้าผมเจอตัว damage แต่ถ้าผมเจอตัวเวท ผมจะออกทอย6อันนะครับแล้วมาดูว่าผมจะชนะหรือเปล่า
A wonderful day for a duel among gentlemen.
ซึ่งผมบอกเลยนะครับถ้าได้ทอย6อันนะผมว่ายากกว่านะแต่ว่าถ้าได้ตัดเลือด6อันนะผมว่าง่ายกว่า แล้วต้องดูที่ตัวละครด้วยนะครับผม เกมแรกเราเจอเป็นมวยนะครับก็จะเป็นทอย6อันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าทอย6อันไหวหรือเปล่า <laughs>
Welcome to Arena of Valor.
โอเคครับผม มันแก้ได้เปล่านี่มันแก้ได้ด้วยนี่นะ เราเดินไปด้วยครับผมเราจะได้ไม่เสียเวลา
Minions will be deployed in 3 seconds.
แล้วก็กดแก้ไขใช่ไหม
Prepare to engage.
Ah, relationships are such a bother.
ยัดเข้าไปครับผมยัดเข้าไป นี่ครับผม item meta เจอมวยไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับผมมวยเป็นตัว burst
Let the dance begin.
เว้ย โคตรโหด
Here we go.
เว้ยโคตรโหด เวลาเจอมวยก็พยายามยืนหลังคีบไว้นะครับมันจะได้ต่อยติดคีบก่อนแล้วค่อยมาต่อยเรา ปัญหาหลักก็คือเราไม่มีรองเท้านะทำให้เราเดินค่อนข้างช้าแล้วเราก็ไม่มี damage ด้วย
Any ladies here that need saving?
บอกเลยถ้าได้ ตัดเลือดง่ายกว่านะ
Free!
มวยเป็นตัวที่ค่อนข้างเบานะครับผมถ้าเงินไม่นำ ต้องเงินนำนะถึงจะแรง โอ้เขาไม่สู้กับเราหรอก
Ah, relationships are such a bother.
เขาจะสู้กับเราก็ต่อเมื่อเขาชนะระยะเราไม่ใช่ชนะระยะเราเขาโป๊กจนเขาคิดว่าเขาคอมโบเดียวเราตาย
Here we go.
แล้วเขาค่อยเข้าสุดทีเดียวนะผม แล้วเขาก็จะเข้าไม่สุดแบบนี้แหละ What? What?
Any ladies here that need saving?
โอ้โหมีของลมด้วย โอ้โหถามจริง ผมตาย ยากนะเนี่ยยากนะเนี่ย ผมพลาดไปกี่ดอกแค่นั้น3ดอกติดโอ้ my god เดี๋ยวเกมหน้าถ้าผมเล่นเอาเป็นวิ่งเร็วมาดีกว่านะผมจะได้เอามา
With whom do I have a date today?
แก้ปัญหา ไม่มีรองเท้านะครับผม
One
เพราะว่าถ้าเราไม่มีรองเท้านี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับผม
Step first, thrust later.
แล้วถ้าเขาออกสโลว์มานี่คือเราหนีเขาไม่ได้ละ เขาเป็นจอเกาะเวทก่อนเลยวะ
Fairest lady, thine lips are like, whatever, I'll finish this later.
ว่าอันตีผมผ่านตัวเข้าไป ผมไล่เขาไม่ทันนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง เป็นปัญหาอย่างยิ่ง
Let the dance begin. Here we go. It's good to spend some time with lower folks.
เราทำได้เพียงแค่สะกิดป้อมเขาไปเรื่อยๆนะ วันนี้เขาได้จอก่อเวทแล้วนะครับ เขาน่าจะแรงขึ้นแล้ว
Three. Let the dance begin.
โอ้ดอกไม่โดน เราโดนตอนแล้วเพราะเราวิ่งช้า โอเค
One.
คือเขาดอก เขาหลบดอกอะไรโหดขนาดนี้
Touche.
โอ้หงุดหงิดนะ เริ่มหงุดหงิดแล้ว เนี่ยไม่มีรองเท้านะครับ เราไล่ค่อนข้างยาก โอ้โห เราจะชนะได้ไหมครับเนี่ย แค่มวยตัวโง่ๆ
Ming Chong Horan Ewing.
ถ้าเป็นไกอาเราจะวิ่งตามเขาทันนะครับ หรือเปล่า โอ้โห เอฟิกมันก็ยังติดอยู่
Step first, thrust later. Wow. One. Any ladies here that need saving?
โอ้โหทำไมกูนี่ โอ้ โอ้ การหลบหมัดอะไรมันจะยากขนาดนี้ <coughs> โอ้โห อาจจะไม่ใช่เขาหลบเก่ง
Three.
อาจจะเป็นว่าผมเล็งไม่โดน น่าจะได้ป้อมแล้วหรือเปล่า
Lady.
ทางนี้ พังเถอะ โอ้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห
Enemy ultimate.
ถ้าเขารักษายาเราได้เราก็สู้เขาไม่ได้นะครับผม เพราะเราไล่เขาไม่ทัน แต่ว่าเชิงมวยคนนี้เขาค่อน
With whom do I have a date today?
ข้าง ผิวไหวทางสายน้ำ
Let the dance begin.
หรือว่าเราช้าเราเลย โดนเสียเชิงมวยเขา โอ้ my หมัดแรกเขาจะเบานะครับแต่หมัดต่อไปเขาจะแรงขึ้น โอ้ my โอ้ my พอสีไม่ขึ้นพอสีบัก โอ้ขยับเถอะนี่ขนาดเขาไม่ออกสโลนะ
Here we go.
ถ้าออกสโลผมบอกเลย ทั้งวัน ทั้งวันก็ไปไม่ถึงฝัน แล้วเขาจะเคลียร์คีปอีกนานไหม บัดเดียวคีปตาย โอ้ no how to win ก็ฝึกหลบไปนะครับ แต่ว่าฝึกไปไม่มีประโยชน์นะเล่นจริงผมออกรองเท้าอยู่ดี หมัดมวยไม่ได้หลบยากอะไรหรอก ถ้าวิ่งไวกว่านี้ แล้วก็รักษาระยะ หาย ก่อนผมจะสามารถอันตีโดนเขาได้
Let the dance.
แล้วเขาก็หายตัวไป
Any ladies here that need saving?
โอ้เรียบร้อยดี โอเคเราจูมาหลบหลังคีปได้อยู่ เขาไม่ให้คีปเขาป้อมเลยสักตัว นี่แหละครับวิธีใหม่ เขาได้ก่อเกิดแล้วอะ ยังไง อุ้ย ทำไมตัวเขาวาร์ปผมคิดเองวะ มันเป็นท่า ทันเถอะ โอ้โห หาย ถามว่าทำไมถึงไม่ฟิกตาม กลัวผม
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
หมัดเดียววันพันแมนหรือเปล่า โอ้โหไม่แค่สไลด์เขาหลุดแล้วว่า เรามาดูนะครับว่าเราจะแพ้เขาเพราะว่าอะไร ให้ผมเดาคือผมพลาดนะ หมัดตะปูเขานี่ห้ามโดนนะ เห็นไหมครับว่าหมัดเดียวทอยหายเลย โคตรแรง โอเค เราแทงป้อมเข้าไปเรื่อยๆนะ เราก็ชนะได้เอง ตัวเราไม่น่าแพ้อยู่แล้ว โอเค คลิปนี้ค่อนข้างเยอะ เขาต้องเข้ามางัด ทีละ300 ป้อมมันก็อยู่กับมาจะเต็มอยู่แล้ว เขาก็ไม่ออกตัดเลือดด้วยนะ อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกัน
Any ladies here that need saving?
<laughs> คลิปจะค่อนข้างมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เวลาเกมนานขึ้นคลิปก็จะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วรู้สึกว่าจะมาช้าขึ้นด้วยหรือเปล่านะ ผมจำไม่ผิด หรือไม่ก็มาเร็วขึ้นนี่แหละ
Be with me.
ทำไมเขาถึงออกกับคนนี้ เลือดผมเยอะ น่าจะเป็นเพราะอยากได้รถคูลดาวน์กับเกาะนะ
Later.
ผมว่าเขาออกสโลว์เขาชนะแล้ว แต่ดีแล้วครับเขาไม่ออก เดี๋ยวเราแพ้ แล้วเขาจะต่อยคีปอีกนานไหม
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
เราไม่ควรตีคีปเยอะนะครับ เพราะเวลาเลือดเราน้อยเขาก็จะเข้ามาคอมโบเดียวเราได้ แล้วเวลาเราเสียอาวุธเขาก็จะมาใส่หน้าเรานะครับผม โอเค การที่เราหลบได้หนึ่งหมัดก็คือหมัดต่อไปเราจะหลบได้ง่ายขึ้น เนี่ย passive มัน bug นะ เวลาแทงพลาดก็คือเราก็เสีย passive เลย ไม่เป็นไรที่โคตรเกมเดียวมันจะนานขนาดนี้เลยเหรอ6 อันแล้วครับผมก่อนของจะครบ
Relationships are such a bother.
โอ้ยได้เยอะอยู่นะ ถือเราโชคดีด้วยนะครับผมเจอมวย ถ้าเจอพวกตัวที่โกงๆกว่านี้นะมันอาจจะสู้ยาก มวยก็แค่น่ารำคาญตอนมันต่อยนะ อย่างอื่นก็คือไม่มีแล้ว โอ้ โอ้แย่
Let the dance begin.
โอ้โห เปิดช่องโหว่ไง แล้วผมก็โดนทุกหมัด
Wow.
โอ้ ค่อนข้างยาก เพราะผมวิ่งช้า
Any ladies here that need saving?
โอ้โห แล้วเขากดของโรมยิงมาโคตรแรงเลยของโรมอะไรวะ คีบจะถึงก่อนไหม ถึงอยู่วะ เอาแทงบอมไป โอ้ยแย่แล้ว
To spend some time with lower folks.
อย่า โดน ต้องหลบ โอ้ หลบได้อยู่ เฮ้ย เก็บดอกไม่โดน
Luck be with me.
ไม่ต้องพยายามหาวิธีฆ่าเขานะครับผม หาวิธีขึ้นบ้านเขาดีกว่า เห็นแล้วว่าเขาเข้ามาเคลียร์คีปไหม แล้วผมก็โดนไม่โดน เย่เย่เย่ โอเค เดี๋ยวเรารอเลือดเกิดเราเดินไปตีบ้านเขาเลย เราไปเลยครับผม ไปแบบ The Flash เอ้า เดี๋ยว เขาเดินกลับบ้านมาได้ไงเนี่ย <laughs> งงว่ะ อีก3 นาทีแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว อีก5 นาทีเริ่มเรียนนะผม เราต้องแข่งกับเวลาแล้วตอนนี้ แข่งกับเขาไม่พอต้องแข่งกับเวลา และเสียงเกมก็หายไปเลยครับผม สุดยอด โอ้คีย์เข้าป้อมไม่ใช่เรื่องดี อุ้ย โอเค โอ้ แทงคีปแค่นี้ยังไม่ตาย โอ้โห ต่อยอยู่นั่น ต่อยทั้งวัน เดี๋ยวเรารอเดินไปพร้อมกับคีปนะครับ จะได้มีตัวบัง ยังคิด ถ้าผมมี damage มากกว่านี้เขาตายแล้ว ไม่มี damage อะไรเลย เดินไปตีแม่งเลยละกัน โอ้โห แล้วที่เขา โอ้ย มันอะไรขนาดนี้ เฮ้ย เราอันตีไม่โดนนะเราถอยก่อน หงุดหงิดนะเป็นผมหงุดหงิด <laughs> ยังไม่จบกันสักที จะยื้อไปไหน เอ้ยไอรอนบอดี้ไล่ไม่ทันจริงเหรอ โอ้โหจบจนได้ครับผม โคตรตึง เกมเดียวแล้วกัน ตอนแรกว่าจะเล่นสักหลายๆเกม แต่โคตรตึง แม่งเอ้ย ถ้าข้อของไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ของสโลว์อะเขาชนะผมแล้ว ไม่เขาก็ออกของตีบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นแหละครับดีแล้วแต่ผมว่าคนนี้เขาค่อนข้างเล่นดีนะ เล่นมวยค่อนข้างเก่งนะ ไอ้ท่าแปลกๆพวกนี้ผมทำไม่ค่อยเป็นเลย โดนไป150,000นะครับผม แต่ชนะ ก็ดีแล้วครับ ความโกงของไอเทมชิ้นเดียวนะครับผม ถ้าออกไอเทมหลายชิ้นก็อาจจะไม่ชนะแล้ว